สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มพารานอยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์สาขาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว ในรายวิชาจิตวิทยาบุคลิกภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอนำเสนอบุคลิกภาพที่ไม่พึงประสงค์ มีรายชื่อสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑามาศสมศาสตร์ค่ะ
ผมนายชนะพลอนันต์ชัยครับ
ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์วิริยาค่ะ
สวัสดีครับผมพิทักษ์เข็มขาวครับ
ดิฉันเมธิยาเมธาค่ะ ดิฉันณัฐพรสมฟันค่ะ
ดิฉันนางสาวจิริพรจอมธรรมค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีอวดสมค่ะ
กระผมสารัตน์สำเนียงครับ
จุดประสงค์จะทำขึ้นเพื่อเสริมสร้างปลูกฝังบุคลิกภาพที่พึงประสงค์
เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบันค่ะ
ให้ผู้เรียนร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาบุคลิกภาพที่ไม่พึงประสงค์
ไม่ว่าอยากจะยอมรับกันหรือไม่ก็ตาม แต่ปัจจุบันสมัยที่วัฒนธรรมและค่านิยมในต่างแดนกำลังเดินทางข้ามโลกมาได้เพียงแค่คลิกเมาส์คอมพิวเตอร์ การเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วของวัฒนธรรมและสิ่งเร้าต่างๆ ที่เข้ามากับโลกสมัยใหม่ ได้ส่งผลต่อพฤติกรรมทางเพศของผู้คนในสังคม ให้เบี่ยงเบนจากศีลธรรมอันดีงาม หากเราหันไปมองรอบตัวแฟชั่นการแต่งกายที่ลบล้างความละอายของมนุษย์ อิทธิพลของสื่อสารมวลชนที่ไร้ความรับผิดชอบเชิงศีลธรรม และค่านิยมการแสดงออกทางเพศอย่างเสรีมากขึ้น กำลังคืบคลาน ยั่วยุอารมณ์ของเยาวชนหนุ่มสาว และกำลังสั่นคลอนอิหม่านอันบริสุทธิ์ของหนุ่มสาวมุสลิมที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอันฟอนเฟะแห่งนี้ สภาพที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงภาพโดยรวมของสังคม เราจะไม่ประจักษ์ถึงความตกต่ำนี้จนกว่าจะได้สัมผัสเรื่องจริงดังต่อไปนี้ ความจริงที่เราต้องพร้อมตั้งรับอย่างเร่งด่วนก่อนที่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก สังคมเชียงใหม่ขึ้นชื่อว่ามีความตกต่ำด้านศีลธรรมแทบไม่แตกต่างจากสังคมเมืองใหญ่ทั่วไป หอพักใกล้สถานศึกษาที่มีอยู่ดาดดื่นถูกแปลสภาพมาเป็นรังรักของคู่ผัวตัวเมียวัยกระเตาะที่ยังอยู่ในสภาพนักเรียนนักศึกษาสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับนโยบายการจัดระเบียบหอพักของรัฐบาล และนี่คือหนึ่งเหตุที่มาและปัจจัยเริ่มต้นที่เอื้อต่อการทำสีนาตามอารมณ์ใฝ่หาที่ไร้การยับยั้ง
ถ้าพี่เดินเข้าไปในหอพักที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะเจอทุกหอไหมว่าแบบเด็กวัยรุ่นมาอยู่ร่วมกันเนี่ย
เกือบเกือบทุกหอค่ะ ร้อยคู่เหรอพี่
อืม
แปดสิบเก้าสิบได้นะ
มันมีเหตุผลหรือปัจจัยอะไรคะที่ทำให้แบบ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายต้องมาอยู่ร่วมหอเดียวกันเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นอัตโนมัติมันเป็นแบบ ธรรมเนียมมันเป็น
ครับจากคลิปที่เราได้ชมไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ คลิปดังตัวอย่างที่เราให้ชมไป จะเป็นคลิปที่จะให้รู้ถึงสาเหตุ ในการที่นักศึกษาได้เอาหอเป็นรังรักกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้แก้จะได้แก้ไข ต่อไปนะครับผม
ดังนั้นทางกลุ่มเราจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ขึ้นเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่ไม่พึงประสงค์นะคะ โดยแบ่งเป็นสองหัวข้อคือการอยู่ก่อนแต่งและการแต่งก่อนอยู่ค่ะ โดยแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มจะได้กลุ่มละหนึ่งหัวข้อค่ะ จากนั้นระดมความคิดเห็นกัน แล้วส่งตัวแทนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ
ผลของกิจกรรมนะคะ จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่าเพื่อนๆระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อที่ตนได้เป็นอย่างดีนะคะ และแสดงความคิดเห็นประกอบไปให้เห็นภาพไปอย่างชัดเจนค่ะ
จากคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ส่งผลทำให้บุคลิกภาพไม่พึงประสงค์ตามเช่นการอยู่ก่อนแต่งของนักศึกษาที่ทำให้บุคลิกภาพไม่เหมาะสม เช่น การกอดกันในที่สาธารณะการซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ รวมถึงพฤติกรรมต่างๆที่ส่งผลถึงจิตใจและความคิดค่ะ
จากการจัดกิจกรรมทั้งหมดนะครับ กลุ่มพารานอยได้มีตัวอย่างของพฤติกรรมและบุคลิกภาพที่ทั้งเหมาะสมและไม่เหมาะสม ให้กับทุกท่านได้รับชม ดังนั้นขอให้ทุกท่านที่จะนำสิ่งที่ดี หรือพฤติกรรมที่เหมาะสม รวมทั้งบุคลิกภาพที่เหมาะสมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันด้วย และสุดท้ายนี้กับผมในตัวแทนของกลุ่มพารานอยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังเรา และให้กำลังใจเรามาโดยตลอด ขอขอบพระคุณครับ
จากที่ดิฉันได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ดิฉันคิดว่าบุคลิกภาพที่ไม่พึงประสงค์เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นบุคลิกภาพที่พึงประสงค์ได้ และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและถูกต้องตามระเบียบวินัยของประเพณีไทย
ค่ะ จากโครงการที่ได้จัดทำนะคะ ดิฉันคิดว่าโครงการนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อผู้จัดทำโครงการเอง แล้วก็ผู้รับฟังอธิบายโครงการนะคะ เนื่องจากว่าเราสามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ให้เป็นบุคลิกภาพที่พึงประสงค์ค่ะ
จากการทำโครงการนี้นะคะทำให้เราตระหนักถึงการทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ ว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ค่ะ จะได้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังเป็นการทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยที่ดีงามค่ะ
การที่เราได้ทำโครงการนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าคนเรานั้นนะคะ มีทั้งพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ค่ะ จากการที่ได้ทำนี้นะคะ สามารถทำให้เราได้รู้ว่าเออพฤติกรรมนี้ไม่พึงประสงค์นะคะ และเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
จากที่ดิฉันและก็กลุ่มของดิฉันนะคะ ได้นำเสนอเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ก็ทำให้นะคะพวกเราได้รู้ว่าพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นั้นนะคะ ก่อให้เกิดอะไรบ้างนะคะ เมื่อเราเป็นนักศึกษานะคะ เราไม่ควรเอาไปแบบทำเป็นแบบเยี่ยงเยี่ยงอย่างค่ะ เพราะเราเป็นนักศึกษาควรจะทำตัวให้ดีนะคะทำให้เหมาะสมแก่สถาบันการศึกษาค่ะ